ข้างเยอะอยู่นะครับ แล้วก็ซื้อสดทั้งนั้นเลยแล้วมีจัดไฟแนนซ์ด้วยอย่างหนึ่งคันนะไฟแนนซ์เนี่ยคุณไม่ต้องทำอะไรเลย คุณแค่จ่ายเงินจอง ห้าพัน บาท แล้วที่เหลือคุณก็ไปจ่ายค่าค่าประกันภัยแค่นั้นแหละนะครับประกันภัยมันอยู่ที่สมมติว่าคุณจะเอาชั้นหนึ่งใช่ไหมรถมันห้าปีมันมันทำชั้นหนึ่งได้ คุณก็จ่ายแค่ประมาณหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่แถวๆนี้นะครับก็จองมา ห้าพัน ก็หักไปนะแล้วก็จ่ายเท่าไหร่ก็ตอนนั้นก็คือจ่ายแค่ประกันภัยนะครับแล้วก็พรบไปต่อเอานะครับส่วนค่าจัดค่าโอนไม่มีนะสำหรับตัวไฟแนนซ์นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณซื้อสดนะครับไม่มี VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือราคารถไหนก็คือจ่ายแค่นั้นนะครับรวม VAT แล้ว แล้วก็คุณก็จ่ายแค่ค่าโอน สองพันเจ็ดร้อย หรือถ้าจะทะลึ่งนะครับไปโอนเองก็ทำได้ครับรอสองอาทิตย์นะแล้วบริษัทเราจะจัดชุดโอนมาให้คุณไปไปโอนเองก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากให้เราโอนให้เราเก็บ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับในทุกรุ่นนะไม่ว่าจะเป็นเบนซ์นะวันนี้ผมจองเบนซ์ ซี สอง สองศูนย์ ดี มานะครับไม่ว่าจะเป็นเบนซ์นะไม่ว่าจะเป็นกระบะรถตู้นะค่าโอน สองพันเจ็ดร้อย บาทเราเก็บแค่นี้นะครับเราไม่ใช่เต็นท์นะเราไม่ได้มีการบวกราคาใดๆนะครับแต่เราต้องใช้